เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel จ้า คลิปนี้นะครับอยู่ในเกม Ragnarok V Return นะฮะสำหรับ ซี บี ที ที่กำลังเริ่มต้นนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ โอ้โห ตัวเกมมันออกมาน่ารักกับตะมุตะมิมากเลยฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมาแนะนำเกี่ยวกับอาชีพนะครับต่างๆใน Ragnarok นะครับ จะทำเป็นซีรีส์เลยตั้งแต่อาชีพ Swordman นะฮะยันไปถึงอาชีพสุดท้ายเลยนะครับ ว่ามีอาชีพอะไรบ้างและแต่ละอาชีพนั้นมี skill อะไรเด็ดๆบ้างนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มา
นักผจญภัย
จุ๊บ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 
ข้าคือวาลคิรีข้ามาเพื่อช่วยท่าน
สำหรับ Ragnarok V Return นะครับ อาชีพเริ่มต้นก็จะมีด้วยกัน หก สายอาชีพนะครับ จะเริ่มต้นจาก Swordsman นะครับ Thief Archer Mage Acolyte แล้วก็ Merchant นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำอาชีพแรกก่อนเลย นั่นคือ Swordman นะครับ หรืออาชีพนักดาบนั่นเอง skill highlight เขานะครับ ก็จะมี skill Sword Training นะครับ เพิ่มในการโจมตีปกตินะฮะ จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะฮะ skill ที่สอง skill Bash ครับผม ฟาดศัตรูนะครับ เป็นเป้าหมายเดียวนะฮะทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กับเป้าหมายนั้นๆ เมื่อเรา up level นะฮะ เมื่อเรา up level ขอแนะนำว่ามันเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ต่อไปเป็น Blade Sign นะครับ Blade Strike นะฮะเป็นการโจมตีเป็นคลื่นดาบนะครับ สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับเป้าหมายนะครับ ใช้ เอช พี สี่ หน่วยนะครับ ระยะการโจมตี เจ็ด เมตร ซึ่งเป็น skill ปล่อยคลื่นดาบโจมตีระยะไกลนั่นเองจำนวนการโจมตี หนึ่ง ครั้งนะครับ และ cooldown เจ็ด วิจ้า ต่อไปนะครับเป็น skill Provoke นะฮะ skill Provoke เป็น skill นะครับที่ดึงนะครับความสนใจของศัตรูเข้ามานะครับ ในระยะ สี่ เมตร เป็นเวลา ห้า วินะครับ พร้อมลดค่าฮิตของเป้าหมายลงด้วยเป็นเวลา ห้า วินะครับ ระยะการโจมตี ศูนย์ เมตรนะครับ คือการโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะฮะ เป็น skill ระยะใกล้ ใช้ เอช พี สี่ หน่วยครับจำนวนการโจมตีไม่มีนะครับ และก็ cooldown ทั้งหมด สิบสาม วิครับ ต่อไปเป็น Increase เอช พี Recovery ฮะสำหรับอาชีพนักดาบนะครับ ท่านี้จัดเป็นท่าหนึ่งที่เป็นท่าที่ช่วยทำให้ปั๊มเรานะครับ หรือเวลาเราเข้าไปแทงหรือเราเข้าไปนัวเนี่ย มันจะช่วยทำให้เมื่อเลือดเราลดนะฮะ เราใช้ยาปั๊ม เอช พี จะทำให้ เอช พี Potion นั้นส่งผลต่อการเพิ่มเลือดของเราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่มี cooldown นะเป็น skill passive นั่นเองจ้า อ่ะ อันนี้เป็น skill pre เริ่มต้นก่อนต่อไปนะครับ เป็นแถวต่อนะฮะ สกิล Enchant Blade นะครับ เดี๋ยวนะ มี Enhance Blade มาเลยเหรอ เออ Enhance Blade นะครับ จะเป็นสกิล passive ของสกิล Bash นะครับ เมื่อเราใช้สกิล Bash นะครับ จะลด cooldown ของสกิล Bash ลง ศูนย์จุดสี่ วินั่นเองนะครับ เมื่อเราอัพเลเวลไปเยอะๆ จะทำให้สกิล Bash ของเราเนี่ย จากเดิมที่ cooldown นะครับ cooldown นะ อยู่ที่ เจ็ด วิก็จะลดลง อาจจะเหลือสัก ห้า วิประมาณนั้นนะครับ ต่อไปเป็น Magnum Blade นั่นเอง Magnum Blade นะฮะ จะเป็นสกิลที่โจมตีเป็น เอ โอ อี ครับ ซึ่งการโจมตีของเขาจะเป็นธาตุไฟนะฮะ สร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีกายภาพนะครับ แก่ศัตรูในระยะ สอง เมตร และ Attack ของเราเพิ่มขึ้นด้วย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมจ๋าท่านี้ถือว่าเป็นท่าฟาร์มหากินได้เลยนะ ถ้าเราเอาไปฟาร์มกับ monster ธาตุดินหรือธาตุพืชเนี่ย สบายชิวเลยนะฮะ cooldown เจ็ด วินาทีและใช้ เอส พี ทั้งสิ้น เจ็ด หน่วยนะครับ ระยะการโจมตี ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ โจมตี หนึ่ง ครั้ง ต่อไป Defender สกิล Defender เป็นสกิล Effect Skill Active นะครับ ซึ่งจะเพิ่ม Physical Def ให้กับตัวเรา สิบเปอร์เซ็นต์บวก สองร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นสกิลสำหรับสายแท้งโดยเฉพาะเลย ซึ่งถ้าเราเอามา def ในส่วนของคนที่จะเป็นกองหน้านะครับ หรือตัวแท้งนั่นเองจะใช้ เอส พี อยู่ทั้งสิ้น เจ็ด หน่วยนะครับ แล้วก็ระยะการโจมตีกับจำนวนครั้งโจมตีไม่มีนะครับ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสี่ วินาที ใครที่เล่นสาย tank สกิลนี้ห้ามพลาดเลยโดยทั้งปวงนะครับ เพราะว่าเป็นสกิลที่เราเอาไว้ชน ในยามที่เราไปลง dungeon หรือว่าปะทะกับบอสนั่นเอง หรือปะทะกับ monster เก่งๆเนาะเราใช้สกิล combo คู่กับสกิล Provoke นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยดึงความสนใจของ monster และเป้าหมาย target และสามารถยืนชนกับมันได้เป็นระยะเวลานานขึ้นนะครับ ต่อไปผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนสกิลนี้กับสาย เอ เอส พี ดี Sword Quicken นะฮะ Quicken หรือว่าเขาย่อลงมา Quicken นะเป็นสกิล Active นะครับ ซึ่งจะเป็น buff ทำให้ตัวเราเนี่ย เพิ่ม เอส พี ดี เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นเวลา ยี่สิบ วิ แล้วก็ Move Speed เพิ่มขึ้นด้วยทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่เป็นคนที่เล่นสายนะฮะ สาย เอส พี ดี ท่านี้นี่จัดว่าหล่อเท่เลยจริงๆนะหล่อเท่ เออ หล่อเท่จริงๆนะฮะจาก buff ที่คุณเห็นก็นี่นะครับ ชาร์จเป็น buff เป็นแสงออร่าขึ้นมาเลย ลุงลังดีนะแต่เท่นะครับ ใช้ เอส พี ทั้งหมด สิบสอง หน่วยนะครับ และ cooldown หกสิบสี่ วินาทีก็แอบนานอยู่เหมือนกันนะ เออ แต่เชื่อว่ามันเป็นสกิลที่ดีนะครับ เป็นสกิลที่ดีเลย ก็สำหรับสายอาชีพ Swordman นะครับ เราสามารถที่จะอัพ status แบ่งออกเป็นได้สองสายสามสายดีกว่า ใช้เป็นสามสายนั่นก็คือสายแรกนะครับ จะเป็นสาย Strength ล้วนนะครับ เป็นสาย Strength ล้วน ซึ่ง Attack Strength เนี่ยจะส่งค่าส่งผลต่อค่า Def ด้วย ทุกคนเห็นไหม Def M Def ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าเราจะต้องไปเผื่ออัพ Int นะครับ หรือว่าอัพ Vit แบบนี้ไม่ต้องครับ Strength ก็มีส่วนช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่จะเล่นเป็นสาย skill นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Strength นะครับ แล้วก็ Vit นะจ๊ะ นี่เลยสองสายนี้คือโอเคเลยเฟี้ยว ต่อไปนะครับสำหรับสาย เอ เอส พี ดี นะสาย เอ เอส พี ดี ใครที่เน้นตีรัวตีชิวตีเอามันนะครับ Attack นะครับ และก็ค่า Luck เลยจ้า Attack กับ Luck เนี่ยครับ เราจะมาอัพเป็น status รองก่อนก็ได้ครับ เป็น status รองแต่ว่าค่า Strength เนี่ย ขอให้ออกมาประมาณนี้ก็ได้ครับ Strength หนึ่งต่อสอง เอ จี ไอ แล้วก็สอง Luck ประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่อัพประมาณนี้ไป ต่อไปเป็นในส่วนของสาย full tank จ๋าเลยนะจ๊ะ full tank จ๋าก็จะนี่เลยครับ Vit ล้วนแล้วก็ Strength นะครับ Strength ตามสักประมาณนี้ก็ได้ห้าต่อสิบนะฮะเป็นห้าต่อสิบแบบนี้ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยถึกด้วยแล้วก็ยังมี damage ด้วย อย่าเป็นก้อนเนื้อให้เขาทุบเล่นนะจ๊ะเออ นอกเหนือจากนี้นะครับ มันจะยังมีส่วนของค่านี่นะครับ ค่าสะสมหรือว่าค่า status จาก skill นะครับ ก็คือค่า skill ตรงนี้ด้วย ทุกคนอย่าลืมไปอัพนะ เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่เมื่อเราเปลี่ยนอาชีพคลาสนั้นๆไปแล้ว อย่างเช่นเราเปลี่ยนเป็น Swordsman แล้วเนี่ย เราต้องอัพ skill ไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เป็น Presentation ว่า skill นะครับสำหรับสาย Swordsman เนี่ย มันน่าเล่นประมาณไหนบ้างเนาะ หวังว่าทุกคนจะมีทิศทางนะฮะ ตอนนี้น่าจะดูออกแล้วว่าเราชอบสายไหนเนาะ เอาล่ะสำหรับสายอาชีพนะครับที่เป็นคลาสสองของ Swordsman เนี่ย ที่กำลังเข้ามานะครับจะเป็นอาชีพ Crusader นะฮะ ซึ่งไม่ใช่ Knight เบียวไปเลยนะตอนนี้เป็น Crusader ครับ Crusader มาก็จะเป็นแนวถึกนะฮะ ตอน closed beta นะครับก็จะมาให้เราลองก่อนเป็นในส่วนของ Crusader นะครับ เอาละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เป็นไงบ้างได้ข้อมูลความรู้กันไหม ผมหวังว่าทุกคนจะมีทิศทางในการเล่นของตัวเองเนาะแนวการเล่นนะฮะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ผมแนะนำว่าให้เอาไป adapt นะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องลอกกันทั้งหมดก็ได้เอาไปปรับในการเล่นของตัวเองเนาะชื่นชอบการเล่นแบบไหน ไม่ว่าจะหอกจะดาบสองมือหรือดาบโล่นะครับ เล่นได้หมดเลย แล้วแต่ใจเราชอบนะฮะ ชอบแบบไหนเนาะ status อย่างไรเราไป adapt กันได้ นี่เป็น guideline แนวทางให้สำหรับสายนักดาบนะครับ หวังว่านักดาบทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็มา enjoy กับ Ragnarok V Return นะฮะ กับพวกเราได้นะครับ ในช่วง closed beta สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง BearioTH ด้วยจะขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ